สวัสดีวันศุกร์นะที่ PN Service วันนี้ก็มีแก้อาการเกียร์กระตุกใน Ford Ranger นะครับ เปลี่ยนเฉพาะชุด solenoid อันนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะ อันนี้ก็อีกคันหนึ่งนะ BT 50กับ Ford 3.2 แก้อาการเกียร์กระตุก ส่วน Ford คันนี้ก็ เปลี่ยนชุดปั๊มคลัตช์ล่างบน อะไหล่แท้เรามีของอยู่แล้วมาถึงใส่ได้เลยนะครับ นิสสันมาร์ชก็รอเกียร์ลูกค้า เป็นเกียร์เชียงกง ส่วนเบนซ์คันนี้ก็อะไหล่แท้เหมือนเดิม นะครับอะไหล่แท้จบชัวร์ก็วันนี้เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องละนะครับครูซคันนี้ก็ ประกอบภายในละ เดี๋ยวรอให้เขามาเอาโอ้ยังไม่ได้ประกอบเลยภายในนะ คันนี้ BT มาจากสารคามเกียร์กระตุกก็เดี๋ยวแก้ไขให้นะครับ ส่วนคันนี้ทำสีก็เสร็จแล้วนะทำสีเสร็จแล้ว ทำเฉพาะด้านหลัง กับเปลี่ยนหม้อน้ำก็เหลือทำสีมาด้า3นะครับ ส่วน นิสสันอมิร่าทำสีก็เสร็จแล้วกำลังขัดสีอยู่ ฟอร์ดโฟกัสก็ประกอบเครื่อง ก็มีเปลี่ยน cam อีกตัวหนึ่งนะเปลี่ยน cam อีกตัวหนึ่ง cam มันแตกมานะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ประกอบเสร็จก็เดี๋ยวรอยกขึ้นให้ ส่วนสกาย มาด้า2สกายดีเซลคันนี้เปิดฝาสูบนะ ยกเครื่องลงมาแล้วเดี๋ยวรอคิวเปิด นะครับ Honda City คันนี้ก็ น่าจะเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะเช็คระยะเนี่ย ส่วน Captiva คันนี้ก็ overhaul เกียร์ นะ overhaul เกียร์ก็เกียร์ยกลงมาแล้ว เหลือ overhaul เหลือยกไปทำเพราะว่าตอนนี้ที่ถาดเกียร์ตอนนี้ ที่ช่องเกียร์ช่องทำเกียร์เนี่ยมันไม่ว่างนะมันเต็มมาเกียร์2-3ลูกรออยู่นะ ยังไม่ว่าง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเพราะต้องใช้ลิฟต์อยู่แล้วยังไงเร่งให้อยู่แล้วนะครับส่วนโคโลคันนี้มาด้วยอาการ พวงมาลัยแข็งนะพวงมาลัยแข็ง คาดว่าโมดูลน่าจะเสีย โมดูล พวงมาลัยน่าจะเสีย รุ่นนี้เสียกันเยอะครับรุ่นนี้เสียกันเยอะ รุ่นนี้เสียกันเยอะ เดี๋ยวโปรแกรมส่วนด้านหน้านี้ก็คือ เสร็จแล้วไม่มาเอากันนะมาเอากันได้แล้วต้องใช้ตังค์นะครับต้องใช้ตังค์จอดกันเยอะแยะไปหมดนู่นก็อีกคันหนึ่งมีแต่คันหลักแสนกันทั้งนั้นเลย แสนสองแสนทั้งนั้นเลยนะ มีแต่ซ่อมหนักกันพอซ่อมหนักแล้วเราลงทุนได้ก่อนก็จะเหนื่อยโอ้ก็จะเหนื่อยก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะมาเอากันหน่อยโอเคซ่อมครบวงจร Ford Mazda Chevrolet รถเบนซ์รถ ยุโรปทุกรุ่นและก็ญี่ปุ่นก็ทำนะจบสวยนะเมืองปักสวัสดีครับ